ชีวประวัติคติธรรม อมตพจน์ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเสนอ ตอนที่สิบเรื่องสมเด็จกับพระจอมเกล้า เมื่อพิเคราะห์ตามประวัติที่เขียนไว้ในโบสถ์วัดอินทรวิหาร ก็พอจะเชื่อได้ว่า ตระกูลดั้งเดิมของสมเด็จท่าน มีนิวาสถานอยู่เมืองกำแพงเพชร ครั้นเกิดเหตุใกล้กรุงศรีอยุธยาจะแตก เพราะอริราชศัตรูรุกรานมาทางด้านเมืองกำแพงเพชรมากขึ้น บิดามารดาของท่าน จึงได้อพยพจากเมืองกำแพงเพชรลงมาอยู่ที่ท่าหลวงพระนครศรีอยุธยา ท่านจึงเขียนเป็นภาพไว้ว่าท่านได้มากำเนิดที่บ้านท่าหลวงกรุงศรีอยุธยาเมื่อรัชกาลที่หนึ่ง บิดามารดาของท่านได้อพยพจากบ้านท่าหลวงลงมาอยู่กรุงรัตนโกสินทร์พักอยู่ที่ตำบลบางขุนพรหม ขณะนั้นสมเด็จท่านยืนและเดินได้แล้ว บิดามารดาจึงได้มอบให้อยู่กับท่านเจ้าคุณอรัญญิกแก้วผู้เป็นสมภารองค์แรกของวัดอินทรวิหาร เจ้าคุณอรัญญิกแก้วองค์นี้เป็นชาวนครเวียงจันทร์ทรงคุณวิเศษในวิชาวิปัสสนาและพระกรรมฐาน ตามปกติไม่ชอบอยู่ประจำวัด พอออกพรรษามักจะออกธุดงค์และถือรุกขมูลการอยู่โคนไม้เป็นวัตรปฏิบัติเกียรติคุณของท่านเลื่องลือมากท่านชอบพอรักใคร่ กับท่านเจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่ วัดสังเวชวิสยาราม ซึ่งท่านเจ้าคุณบวรวิริยเถรก็เป็นผู้ทรงคุณสมบัติ จัดเจนในวิชากรรมฐานและวิปัสสนาเยี่ยงเดียวกันกับเจ้าคุณอรัญญิก ตลอดทั้งมีวาจาสิทธิ์กล่าวอย่างใดมักเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านแถบบางลำพูพากันนิยมนับถือและเกรงกลัวท่านเจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่มาก เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต มีอายุเจริญวัยขึ้น ท่านเจ้าคุณอรัญญิกจึงปรารภเหตุว่า ท่านไม่ค่อยจะได้อยู่ติดวัด เพราะถือธุดงค์วัดและลุกขมูลการอยู่โคนไม้ จึงไม่สะดวกจะถ่ายทอดวิชาการ และประสิทธิ์ประสาทวิชาการสั่งสอนให้แก่สมเด็จได้สมความมุ่งหมาย จึงมอบตัวสมเด็จแก่เจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่ซึ่งเจ้าคุณบวรวิริยเถรก็เต็มใจรับไว้ด้วยความเมตตา ต่อมาเมื่อสมเด็จเติบโตพอจะให้บรรพชาเป็นสามเณรได้ เจ้าคุณบวรวิริยเถร จึงได้ให้บรรพชาเป็นสามเณร จึงนับว่าเจ้าคุณบวรวิริยเถรเป็นพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จองค์แรก เล่ากันมาว่าสมเด็จท่าน มีความนับถือเจ้าคุณบวรวิริยเถรเป็นอันมากในฐานะที่เป็นอุปัชฌาจารย์ของท่าน ท่านเคยไปทอดผ้าป่าเป็นการแสดงคารวะแก่เจ้าคุณบวรวิริยเถรทุกปี ครั้งหนึ่งสมัยที่ท่านได้อุปสมบทและได้รับไตรแพรจากที่แห่งใดไม่ทราบ ท่านผ่านมาทางวัดสังเวชวิสยาราม ท่านก็แวะเข้าทอดผ้าป่าให้เจ้าคุณบวรวิริยเถรเสีย หาได้ถือไตรแพรนั้นเป็นสมบัติไม่ ขณะที่ท่านเข้าไปเพื่อถวายไตรแพรนั้น เจ้าคุณบวรวิริยเถรกำลังจำวัดอยู่ท่านจึงเปลื้องไตรแพรออกคลุมเท้าเจ้าคุณบวรวิริยเถรแล้วกราบเมื่อออกมาท่านบอกแก่พระภิกษุที่อยู่ข้างนอกว่า ฉันมาทอดผ้าป่าจ้ะ และพูดต่อไปว่าทีนี้ ฉันจะเป็นงั่งไปละจ้ะ ซึ่งหมายถึงท่านเปลื้องจีวรที่ห่มมาถวายเจ้าคุณ บวรวิริยเถรเสียแล้วท่านจะต้องเปลือยร่างท่อนบนกลับวัด ลางครั้งท่านก็เอาเต้าปูนไปทอดผ้าป่าให้เจ้าคุณบวรวิริยเถรหนึ่งเต้า และถวายแก่พระอันดับอีกองค์ละหนึ่งเต้า เต้าปูนนั้นบรรจุปูนเต็มแต่ปราศจากผู้สนใจต่อมาภายหลังมีพระองค์หนึ่งเอาปูนในเต้าไปปั้นเป็นลูกกลมไว้สองถึงสามลูก ก็กลายเป็นลูกอมศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเกียรติคุณของสมเด็จท่านเริ่มขจรขึ้นตั้งแต่บัดนี้ สมเด็จท่านเล่าเรียนวิชากรรมฐาน และวิปัสสนาอยู่กับเจ้าคุณอรัญญิกแก้วและเจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่ดูเหมือนจะเจนจบ จนหมดที่ศึกษา เจ้าคุณบวรวิริยเถรจึงประสงค์ให้สมเด็จได้ศึกษาทางคันธธุระอันเป็นพระปริยัติธรรมต่อไป เพราะยังเป็นเณรอายุก็ยังน้อยอยู่จะได้มีความรู้ในทางปริญญาผู้แตกฉานในพระปริยัติธรรมอีกด้านหนึ่ง และจะได้เป็นกำลังทางพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ตอนที่สมเด็จท่านจะได้ศึกษาวิชาทางคันธธุระคือพระปริยัติธรรมนั้นเล่ากันว่าเจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่เห็นว่าผู้แตกฉานทางปริยัติธรรมอันเป็นทางคันธธุระถึงขั้นเอกนั้น มีอยู่แต่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาควัดบางหว้าใหญ่แต่ผู้เดียวท่านผู้นี้เป็นปริญญาเอกในรัชกาลที่หนึ่ง ท่านจึงตั้งใจจะนำสามเณรโต ให้ไปอยู่ศึกษาคันธธุระกับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ราตรีหนึ่งเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เข้าจำวัดแล้วเกิดสุบินนิมิตไปว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง บุกทะลวงขึ้นมาถึงบนกุฏิ และใช้งวงและงาทลายตู้พระไตรปิฎกแตกกระจัดกระจาย แล้วเอางวงหยิบหนังสือพระไตรปิฎกที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดนั้นกินจนหมด ด้วยความเสียดายพระไตรปิฎกเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคร้องขึ้นสุดเสียงก็สะดุ้งตื่นจึงรู้ว่านิมิตไป วันนั้นบังเอิญเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคท่านมีจิตรับนิมนต์ไว้ จึงสั่งพระภิกษุสามเณรไว้ว่า ถ้ามีใครมาหา ในระหว่างที่ไม่อยู่ขอให้รออยู่พบท่านให้ได้ ตอนสายวันนั้นนั่นเองเจ้าคุณบวรวิริยเถรอยู่ ก็ได้นำสามเณรโตไปถวายเป็นศิษย์ขอเรียนหนังสือ กับเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค จึงรับตัวไว้ทันที เพราะเห็นว่าตรงกับนิมิตจะมีคนดีมาเกิดในพระพุทธศาสนาและแตกฉานในพระไตรปิฎกด้วยเหตุนี้เองที่สมเด็จท่านได้มาเป็นศิษย์ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค ดังได้บรรยายมาแล้วว่า สมเด็จท่านเทศไพเราะมากแม้แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ทรงโปรดจนกระทั่งได้เป็นนาคหลวงอุปสมบทในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อปีมะโรงพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สมเด็จพระสังฆราชสุขเป็นพระอุปัชฌาย์ ตรงกับที่เขียนไว้ณผนังโบสถ์วัดอินทรวิหารว่าพระอาจารย์สุข ครั้งนั้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตเข้าไปแปลหนังสืออย่างแตกฉานแต่ไม่รับเป็นเปรียญ สมเด็จพระสังฆราชดอน ผู้ที่ดำรงตำแหน่งสังฆราชสืบต่อสมเด็จพระสังฆราชสุขและเคยเป็นพระอาจารย์สอนพระปริยัติธรรม แก่สมเด็จพระพุทธจารย์โตด้วยผู้หนึ่ง เล่าให้สัทธิวิหาริกและอันเตวาสิกฟังว่า มหาโตเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันหรอกเขามาแปลหนังสือให้ฉันฟังต่างหาก ตามคำบอกเล่า ของสมเด็จพระสังฆราชดอน ดังนี้แสดงให้รู้ว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเป็นผู้ทรงคุณวิเศษและแตกฉานในพระปริยัติธรรมไม่น้อยเลย วิธีเรียนหนังสือของสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่ไปเรียนกับเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชดอนนั้น สมเด็จท่านกำหนดว่าวันนี้จะเรียนตั้งแต่ที่นี่ถึงที่นั่น ครั้นท่านไปถึงท่านก็เปิดหนังสือออกแปลให้สมเด็จพระสังฆราชด่อนฟัง ถูกต้องเรียบร้อยทุกครั้งไป พอแปลจนถึงที่กำหนดไว้แล้วท่านก็กราบลากลับเป็นอยู่เช่นนี้จนกระทั่งสมเด็จพระสังฆราชด่อนห้ามว่าพอแล้วหยุดเรียนเสียเถิดคุณแตกฉานพอแล้ว เพราะการเรียนพระปริยัติธรรมของสมเด็จเป็นเช่นนี้ สมเด็จพระสังฆราชด่อนจึงกล่าวว่า ไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันเขามาแปลให้ฉันฟัง ตลอดรัชกาลที่หนึ่งที่สองและที่สาม สมเด็จท่านไม่ยอมรับเป็นพระปริญญาทั้งทั้งที่ความรู้ของท่านแตกฉานเหลือขนาด และคราวหนึ่งท่านถูกพระอุปัชฌาย์บังคับให้เข้าแปลเพราะมั่นใจเสียว่าอย่างไรก็แปลได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าประหลาด ครั้นสมเด็จเข้าแปลกลับตกหาได้เป็นปริญญาไม่ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งนั้น สอบหน้าที่นั่ง และการสอบนั้นสอบปากเปล่ารวดเดียว สอบกันไปจนกว่าจะตกประโยคไหนก็เป็นอันได้เพียงแค่นั้นถ้าสามารถสอบได้หมดก็เป็นปริญญาเอกไปเลย พอสมเด็จท่านเข้าแปลเปิดคำว่า สัทธาว่า สัทธาอันว่าพระสัทธา พระราชาผู้คุมการสอบท้วงว่า จะแปลทับศัพท์อย่างนั้นไม่ได้ให้แปลใหม่สมเด็จก็ยังแปลว่าสัทธาอันว่าพระสัทธาอยู่นั่นเองเป็นอันว่าสอบตกไม่ได้เป็นปริญญา ขณะนั้นมีภิกษุอีกรูปหนึ่งสอบไล่อยู่ข้างหลังท่าน ถูกประโยคให้แปลในรูปสุนัขที่อยู่บนเรือนภิกษุรูปนั้นผูกประโยคแปลไปหลายศัพท์ พระราชาคณะผู้สอบไม่พอใจเพราะไม่ถูกกับความประสงค์ สมเด็จท่านสอบแล้วคลานผ่านออกมา ได้ยินคำทักท้วงในการโต้ตอบสอบไล่ของภิกษุรูปนั้นกับพระราชาคณะโดยตลอด เมื่อผ่านมาถึงท่านจึงกระซิบเบาๆที่ข้างหูพระภิกษุรูปนั้นว่า สุนัขจูอย่างไรเล่าจะ ภิกษุรูปนั้นก็แปลไปตามนั้น เป็นอันสอบได้เป็นปริญญา สืบมาเมื่ออายุพรรษาแก่กล้าและเป็นที่นิยมนับถือมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะตั้งให้เป็นพระปริญญายกแต่ท่านไม่ยอมรับจนตลอดรัชกาลที่สาม ครั้นถึงรัชกาลที่สี่สมเด็จท่านก็รู้ตัวว่าจะต้องถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะอีกเป็นแน่แท้ จึงได้ออกธุดงค์หนีไปกรุงกัมพูชาพร้อมกับพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ขณะที่ออกเดินทางไปกลางป่านั้นแดดร้อนมากท่านจึงหลบเข้าโคนไม้ บอกกับพระภิกษุรูปนั้นว่า นิมนต์คุณเดินไปก่อนฉันจะจำวัดสักครู่พูดเท่านั้นท่านก็ทรุดลงนั่งพิงกับไม้ ไม่ปลดย่ามหรือบาตรออกจากบ่า แล้วท่านก็หลับจริงๆประมาณเคี้ยวหมากแหลก ท่านก็ลุกขึ้นเดินไปทันภิกษุรูปนั้นที่เดินล่วงหน้ามาถึงก่อน ขณะที่สมเด็จเดินธุดงค์ไปกรุงกัมพูชานั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงทราบว่า เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตหนีก็มีรับสั่งให้เจ้ากรมสังฆการีไปนิมนต์กลับมาให้จงได้ เจ้ากรมสังฆการีไปทันกลางทางแล้วนิมนต์สมเด็จให้เข้ามาเฝ้า ต่อหน้าพระที่นั่ง สมเด็จพระจอมเกล้ากับพระมหาโตได้โต้ตอบกันดังนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่า ฉันตั้งให้ขรัวโตเป็นพระธรรมกิตติ สมเด็จโตทูลว่า ขอถวายพระพรพระมหาบพิตร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่าไหนขรัวโต ว่าไม่เป็นว่าไม่เป็น ไฉนมารับเป็นพระราชาคณะเล่า สมเด็จโตทูลว่า สมเด็จพระนั่งเกล้าท่านทรงเป็นแต่พระเจ้าแผ่นดิน อาตมาภาพก็หนีพ้น แต่พระมหาบพิตร เป็นทั้งเจ้าฟ้าและเจ้าแผ่นดินด้วยหนีไม่พ้นขอถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงพระสวนแล้วตรัสว่า ฉันให้ขรัวโตเป็นผู้ครองวัดระฆังโคสิตาราม